อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามความสนุกสนานจากพวกเรานะครับ
เมนูเด็ดสูตรลับแม่มดหัวฟู มาแล้วจ้า เมนูเด็ดสูตรลับแม่มดหัวฟู อาหารอร่อยอร่อยทานบ่อยๆติดใจติดใจ สูตรลับอร่อยอย่าบอกใคร แม่มดหัวฟูตั้งใจตั้งใจทำสุดฝีมือ ทั้งหมูอ้วนพีสเต๊ะ พิซซ่าหน้าไม่เละแถมหวานอร่อยอย่าบอกใคร เหลือแค่สองอย่างสุดท้าย อุ้ยวายตายตายหมดแล้วหมดเลย
น่ากินน่ากิน
น่ากินน่ากิน ทำไมเหลือแค่เนี้ย
ทำไมเหลือแค่เนี้ย
เหลือแค่นี้ก็บุญอุ้ยเหลือแค่นี้ก็ดีแล้ว เด็กๆหมู่บ้านสีรุ้งน่ะเหมาหมดเลย ดีนะแม่มดหัวฟูเห็นว่าเต่าทองจุดกระด้วงดุกดิกเป็นขาประจำกินมาตั้งหลายเดือนแล้ว เลยเก็บไว้ให้นะ จะเอาไหมล่ะ ไม่เอาจะได้ไปขายคนอื่น
โห เอาดิน่ากิน สีสวยสดออกอย่างเงี้ย ไม่กินได้ยังไงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่หอมหวานมันเยิ้มอย่างเนี้ยโอ้ยกินแล้วติดใจติดใจ
อะเอาไป แล้วมื้อหน้าจะมีเมนูใหม่ เมนูเด็ดสูตรลับแม่มดหัวฟู มาให้เด็กๆชิม ไปก่อนแล้วนะ
อื
อื
มโอ้ยหวาน
ม หวานอืมหอม
หอม มัน
มัน
แซ่บหลายเด้อ้
แซ่บหลายเด ออืมหยมโห
อ๋อ โอ้ โอ้ย
อ๋อ
อิ่มแล้วอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว ผีเสื้อทำอาหารอร่อย อุดมด้วยประโยชน์มาเผื่อเต่าทองจุดกับด้วงดุกดิกด้วย
อะไร
อะไรอ่ะ
อ่ะ ไหนดูดิดูดิ
ไหนดูดิ
นี่ไงอะผักครึ่งหนึ่งอย่างอื่นครึ่งหนึ่งผักครึ่งหนึ่งอย่างอื่นครึ่งหนึ่งผักครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นข้าวแล้วก็เนื้อสัตว์ไงจ๊ะได้สารอาหารครบห้าหมู่แน่นอน
โอ
อะโด้
เดิมเดิมอะไม่เร้าใจอะ
เดิมเดิมๆไม่เร้าใจ
อืมสู้เมนูเด็ดสูตรลับแม่มดหัวฟูไม่ได้เลยอ่ะอาหารน่ากินกว่าตั้งเยอะสีก็สวยไม่ต้องมีผักให้เด็กๆอย่างเราต้องเขี่ยทิ้งอ่ะ
จริงด้วย ผีเสื้อเก็บไว้กินเถอะ เราจะเก็บท้องไว้กินเมนูเด็ดสูตรลับแม่มดหัวฟู
งั้นเหรอโธ่
สวัสดี เต่าท้องจุด ด้วงดุกดิก แล้วก็ผีเสื้อปะเราไปเล่นซ่อนแอบกันเถอะ
ไม่เล่น
ไม่เล่น
งั้นเล่นวิ่งไล่จับ
ไม่เอา
ไม่เอา หนังท้องตึง
หนังท้องตึง หนังตาก็หย่อนเนี่ย
หนังตาหย่อนน่ะขี้เกียจด้วย
อื ม
พักเนี้ย นายสองคนน่ะไม่ยอมวิ่งเล่นออกกำลังกายเลย กินกะนอน เดี๋ยวก็อ้วนฉุ เปลี่ยนจากด้วงกับเต่าท้องเป็นหมูหรอก
อืมขอบใจที่ชม ปะเต่าท้องจุด อืม ไปนอนเอาแรงกันเถอะ เดี๋ยวตอนเย็นแม่มดหัวฟูมา เราต้องรีบไปซื้ออาหารกินกันอีกอ่ะ ไปเถอะ
ป๋า
เด็กๆหมู่บ้านสายรุ้งก็ติดอกติดใจฝีมือแม่มดหัวฟูกันใหญ่ไม่ยอมกินอาหารที่ผีเสื้อทำไปฝากเลยสงสัยวันหลังผีเสื้อต้องแอบไปดูหน่อยว่าแม่มดหัวฟูมีสูตรลับอะไรผีเสื้อจะได้ปรับปรุงฝีมือบ้างอ่ะ
หรอ โอ้ยไม่ต้องวันหลังหรอกวันนี้เลยเป็นไงปะมดขยันไปด้วยไปเถอะผีเสื้อ
อืม
เมนูเด็ดสูตรลับแม่มดหัวฟู ฮ่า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 ต้องแอบทำไม่บอกใคร อ้าวถ้าบอกใครจะเป็นสูตรลับได้ยังไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่า วันนี้เดียนจะมาทำพายหมูแดงนะคะ แม่ฉอยไม่ต้องชิม เชลไม่ต้องมารำ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่ต้องมาแล พายหมูแดงแดงของเดียนก็อร่อยเหาะฮะ ส่วนประกอบก็มี หมูที่ซื้อมาเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว อืมกลิ่นยังพอใช้ได้ จะทำหมูแดงก็ต้องใส่สีแดงใช่ไหมคะ อุ๊ยตาย สีผสมอาหารเพิ่งหมดอายุมาห้าเดือนเอง อุ๊ยเสียดาย ใส่ไปเถอะ ยิ่งใส่เยอะก็ยิ่งแดงดี จะถูกจะแพงก็แดงเข้าไว้ นี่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  แป้งมีรานิดหน่อย อร่อยดีฮะ พายที่ดีต้องแป้งขึ้นฟูสวยงาม เราก็ต้องใส่ผงฟูเยอะๆ นี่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  จากนั้นตังนี่ สูตรลับนะคะ ต้องผงชูรสแบ่งขายค่ะ ราคาถูก อุ๊ย มีอะไรดำๆปนมานิดหน่อย ช่างมันเถอะ อร่อยเหาะ นำไปเข้าเตาอบ รอเวลาเป็นอันว่าเสร็จโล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  ต้นทุนต่ำซื้อของถูกๆเอามาขายได้กำไรเยอะดี อุ๊ย อบเสร็จแล้วโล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  สีสวยดูดีทีเดียวฮะ วิโย มีแมลงวันตายอบอยู่ในพาย ไปซะชิวชิวเรียบร้อยเอาละไปตัดแบ่งแล้วก็รีบไปขายดีกว่าเด็กๆหมู่บ้านสายรุ้งกันลูกค้ารออยู่เพียบ ลอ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  แย่แล้ว
แย่แล้ว โอ้ เมนูเด็ดสูตรลับแม่มดหัวฟู น่ากลัวจัง มีแต่ของที่ไม่มีคุณภาพ หมดอายุด้วยอะ แถมไม่สะอาดอีกต่างหาก กินบ่อยๆ มีหวังแย่แน่เลย
แย่จังเลยเนาะน่าสงสารคนกินมิน่าล่ะเต่าทองจุดถึงได้ผอมลงผอมลงส่วนด้วงดุกดิกก็อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นเพราะกินแต่ไขมัน ที่แท้ก็ได้รับสารอาหารที่ไม่ครบถ้วนมีแต่ปริมาณแต่ไม่มีคุณภาพ
ใช่ งั้นเราควรรีบไปเตือนให้ด้วงดุกดิก เต่าทองจุด และเด็กๆในหมู่บ้านสายรุ้งรู้ตัวกันก่อนดีกว่า จะได้ไม่หลงซื้ออาหารที่ไม่มีประโยชน์ แล้วก็ไม่มีคุณภาพอีกอ่ะ
ไปกันเถอะก่อนที่แม่มดหัวฟูจะเอาไปขายเด็กๆจนหมดปะปะ มาแล้วจ้ะมาแล้วเมนูเด็ดสูตรลับแม่มดหัวฟู อาหารอร่อยอร่อยทานบ่อยๆติดใจติดใจ สูตรลับอร่อยอย่าบอกใครแม่มดหัวฟูตั้งใจทำสุดฝีมือ เมนูมื้อนี้นะคะพายหมูแดงแดงกินแล้วแรงฤทธิ์อร่อยสุดฤทธิ์สุดเดชไม่รีบมาซื้อหมดนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนมาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้ว
โอ้ น่ากินจังเลยอ่ะ แบบนี้ต้องขอสองขอสอง เอาอันใหญ่ๆ สีแดงๆนะ อืม น่ากินเชียว
อ้อย พักนี้เป็นอะไรไม่รู้ ไม่ค่อยมีแรงเลย งั้นขอสาม ขอสาม
ถูกใจถูกใจฮะดีนะที่เอามาให้เต่าทองจุดกระด้วงดุกดิกเลือกก่อน แแล้วค่อยเอาไปขายเด็กๆหมู่บ้านสายรุ้งทีหลัง ไม่งั้นอ่ะหมดอดกินละแม่มดละสงสารเลยฮะ อ่ะพายสองอ่ะนี่พายสาม ตังจ้ะตัง ดีจะดีกำไรกว่าครึ่ง เออเออไม่ใช่กำไรนิดหนึ่งเองใช้ของแพงๆทำทั้งนั้นเลยฮะ
มามละนะ
มอมละนะ
อ่
อ
หยุด
า
ว้ายไม่ต้องรีบค่ะไม่ต้องรีบพายหมูแดงแดงยังเหลืออยู่ ดูดิทำพายของเต่าทองจุดกระด้วงดุกดิกหล่นเลยมานี่อ่ะ นี่เนี่ยเอาไปกินต่อได้อร่อยเหมือนเดิม
อี สกปรกอะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะพวกนายห้ามกินพายนั่นเด็ดขาดอันตรายถึงชีวิตเชียวนะเดี๋ยวจะหาว่ามดขยันไม่เตือน ว้ายเดี๋ยวก่อนนะจ๊ะนี่มันอะไรกันอยู่ๆก็มาสั่งห้ามลูกค้าของฉันไม่ให้กินของอร่อยแถมมาใส่ไฟอีกว่าอาหารของฉันเป็นอันตรายไม่ยอมไม่ยอมอ้าวแล้วนี่ปิ่นโตอะไรจ๊ะ
ผักครึ่งหนึ่งอย่างอื่นครึ่งหนึ่ง
ผักครึ่งหนึ่งอย่างอื่นครึ่งหนึ่ง
อ๋อ มีหน้าที่แท้ก็จะมาดิสเครดิตทำลายชื่อเสียงฉันแล้วตัวเองก็ทำอาหารมาขายใช่ไหมล่ะ
เออคือว่า
อย่ามาเถียงเห็นอยู่ชัดๆทำเกินไปนี่นาอยากจะขายของก็อย่ามาว่าเขาอย่าใช้วิธีสกปรกรู้ไหม
เออ
ยัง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 จะมาลอยหน้าลอยตาเถียงสู้ดูดูทำผิดยังแก้ตัวอีกแม่มดหัวฟูนั่นแหละที่ต้องหยุดพายนั่นนะอาจจะดูอร่อยแต่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายใช้ของหมดอายุไม่มีคุณภาพแถมขั้นตอนการทำก็ไม่สะอาดมีแมลงวันตกลงไปตายด้วย อะไร รู้ได้ไงเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้อย่ามาใส่ร้ายเขานะไม่จริงไม่จริง ไม่เชื่อลองถามเด็กๆดูสิแม่มดใช้สีผสมอาหารหมดอายุใช่ไหมครับเด็กๆใช้หมูหมดอายุใช่ไหมครับเด็กๆ แป้งก็ขึ้นราแถมใส่ผงชูรสแบ่งขายดำๆใช่ไหมครับเด็กๆ แล้วก็ยังมีแมลงวันตกลงไปตายด้วยใช่ไหมครับ อย่างนี้เราควรกินพายหมูแดงของแม่มดไหมครับเด็กๆ อ๋อ นี่รวมหัวว่าฉันเหรอได้ ฉันจะพิสูจน์ให้พวกเธอดูก็ตาว่าพายหมูแดงแดงของฉันเนี่ยไม่มีโทษอะไรต่อร่างกายสักนิดมีแต่ความอร่อยเอาละนะ เฮ้ยกินตุยตุยโอ๊ยอร่อยจะอร่อยคอยดูนะนี่นะนี่นี่นี่นะนี่นะ
เอ้ยอยา
ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้ นี่อาหารของฉันเป็นอันตรายต่อเด็กๆจริงๆเหรอเนี่ย
ก็แม่มดใช้ของที่เกือบเน่า ส่วนผสมก็หมดอายุไม่มีคุณภาพ นอกจากเด็กๆจะได้สารอาหารไม่ครบห้าหมู่แล้ว ยังมีสารพิษตกค้าง เป็นอันตรายต่อสุขภาพอีกด้วย
ไม่น่า ฉันอ้วนเอาอ้วนเอาอ่ะ กินแต่ของไม่มีประโยชน์อ่ะ
ใช่ ฉันก็ไม่ค่อยมีแรง กินแต่ของไม่มีประโยชน์เลยอะ
แม่มดเสียใจ ฉันเสียใจจริงๆ ไม่ได้ต้องการทำร้ายเด็กๆจริงๆเลยนะ แค่ต้องการกำไรเยอะๆเท่านั้นเองอะ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะ แม่มดมีฝีมือทำอาหารอร่อยอยู่แล้ว ก็เริ่มต้นใหม่นะคะ ใช้ของที่มีประโยชน์ สะอาด ปลอดภัย แล้วก็มีสารอาหารครบห้าหมู่ แต่ถ้าจะให้ดี อาหารของแม่มดหัวฟู ต้องได้สัญลักษณ์ Q Quality ด้วย ถึงจะดี
อะไรนะ ชิวชิวอะไรอะ
โอ้ไม่ใช่ค่ะ Q Quality สัญลักษณ์รับรองคุณภาพไงคะ
อ๋อ แม่มดหัวฟูจะสู้ ขอให้พวกเราเป็นกำลังใจให้แม่มดด้วยนะ รับรองว่าจะทำอาหารให้อร่อย สด สะอาด ปลอดภัยมีประโยชน์ และที่สำคัญจะต้องได้สารอาหารครบถ้วนทั้งห้าหมู่อีกด้วย ให้เด็กๆกินแล้วแข็งแรง
ถ้า
ถูก
ถูกต้องนะคร
ต้องนะครับ
ับ
สู้เขานะ แม่มดหัวฟู
<laughs>